ใครสนใจกดสั่งได้เลยนะคะ ลูกค้านะใครสนใจกดสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า cushion ตลับแดงตัวดังตอนนี้ขายดีมากค่ะลูกค้าตลับละ39 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะตลับละ39 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าปกติตลับละ99นะคะลูกค้านะวันนี้แม่ค้าจัด flash sale ให้นะคะ ลูกค้านะจัด flash sale นาทีทองให้แค่20 นาทีเท่านั้นค่ะลูกค้า20 นาทีเท่านั้นใครกดทันคือทันนะคะ กดสั่งเข้ามาได้เลยค่ะลูกค้ากดสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ cushion ตลับแดงนะคะ ลูกค้านะ cushion ลามิล่านะคะ ลูกค้าปกปิดคุมมันกันเหงื่อติดทนนานตลอดวันนะคะ ลูกค้านะ ตลับละ39 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าตลับละ39 บาทเท่านั้นใครสนใจรีบจิ้มรีบสั่งมาได้เลยจ้ามีทั้งหมด3เบอร์นะคะลูกค้านะมีทั้งหมด3เบอร์01ผิว2สี02ผิวขาวเหลือง03ผิวขาว ลูกค้าฟังดีๆนะคะ ลูกค้าฟังดีๆนะยึดตามที่แม่ค้าบอกเลยนะคะ ลูกค้านะ01ผิว2สี02ผิวขาวเหลือง03ผิวขาว ใครจะเอาสีไหนลูกค้ากดจิ้มกดสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ ตลับละ39 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าตลับละ39 บาทเท่านั้น ปกติขายอยู่ที่ 99 บาทเลยนะคะ ลูกค้านะวันนี้จัด flash sale นาทีทองให้เลยนะคะ ลูกค้านะตลับละ39 บาทใครกดทันคือทันนะคะ ลูกค้านะใครสนใจรีบจิ้มรีบกดเข้ามาได้เลยจ้า ราคานี้นะคะ ลูกค้าราคานี้ทั้งหมดแล้วนะคะ จะปรับไปเป็นราคา 99 บาทอัตโนมัติเลยนะคะ ลูกค้านะใครเห็นราคา 39 บาทอยู่รีบจิ้มรีบกดไปได้เลยนะคะ ลูกค้ามีกระจกแล้วก็มีพับในตัวนะคะ ลูกค้านะมีกระจกมีพับในตัวนะคะ ลูกค้าแต่แม่ค้าอยากบอกว่าถ้าลูกค้าใช้คู่กับพับยักษ์นะคะ ลูกค้านะ the best มากใช้คู่กับพับยักษ์ตะกร้า2 the best มากพับยักษ์อะไร20ลูกค้าซื้อค้ากันไปได้เลย สินค้าในตะกร้าทุกชิ้นสามารถซื้อค้ากันได้นะคะ ลูกค้านะเป็นสินค้าร้านเดียวกันจะส่งพร้อมกันได้เลยนะคะ ลูกค้านะ นะคะ ลูกค้าซื้อ cushion ไป1ตลับซื้อพับไปด้วย1อันลูกค้า the best มาก cushion อันนี้นะคะ ลูกค้านะใช้คู่กับพับยักษ์นะคือดีลูกค้าเพราะว่าพับยักษ์เขาจะช่วยในเรื่องการ ให้เนื้อ cushion ติดทนอยู่แล้วลูกค้ากดสั่งกันไปได้เลยนะคะ ลูกค้านะ cushion ตลับแดงตัวดังเลยนะคะ ลูกค้านะตะกร้านี้นะคะ เป็นตะกร้า top choice ด้วยนะคะ ลูกค้านะ สินค้าใช้ดีตรงปกรีวิวเพียบนะคะ ลูกค้าแล้วก็ส่งไวด้วยนะคะ ลูกค้านะรอของส่งประมาณ 1-2 วันนะคะ ลูกค้ารอของประมาณ 1-2 วันนะคะ ลูกค้านะ ใครสนใจรีบจิ้มรีบกดกันเข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าขนาด 15 กรัมค่ะลูกค้าขนาด 15 กรัมนะคะ ผิว2สีเลือกเบอร์1ค่ะลูกค้าผิวขาวเหลืองเลือกเบอร์2ผิวขาวเลือกเบอร์3นะคะลูกค้านะเลือกดีๆฟังดีๆนะคะ ลูกค้านะเบอร์1ผิว2สีเบอร์2ผิวขาวเหลืองเบอร์3ผิวขาวจ้า ซื้อกันไปได้เลยนะคะ ลูกค้านะซื้อกันไปได้เลยลูกค้าอย่าลืมเก็บคูปองที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อด้วยนะคะ ลูกค้านะใครสั่งแล้วอย่าเพิ่งไปนะคะ ลูกค้าพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยค่ะลูกค้าอย่าเพิ่งสั่งแล้วอย่าเพิ่งหนีไปนะลูกค้านะสั่งแล้วมาพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าก่อนนะคะ สั่งกันไปกี่ตลับพิมพ์บอกแม่ค้าหน่อยนะ สั่งกันไปกี่ตลับได้คนละเท่าไหร่บ้างเสียค่าส่งเท่าไหร่บอกแม่ค้าหน่อยนะคะ ลูกค้านะซื้อครบ150 บาทจะส่งฟรีนะคะ ลูกค้าซื้อครบ150 บาทจะส่งฟรีนะลูกค้าเก็บคูปองที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อด้วยนะคะ กดติดตามแม่ค้าไว้ด้วยนะลูกค้านะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีสินค้าตัวไหน flash sale ถูกๆเดี๋ยวแม่ค้าเอามาไลฟ์สดให้อีกนะคะ ลูกค้านะ กดไลค์กดแชร์รับโปรกันด้วยค่ะลูกค้ากดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์รับโปรกันด้วยนะคะ ลูกค้านะใครกดแชร์แล้วกดสั่งซื้อได้เลยจ้า ราคาตลับละ39 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าราคาตลับละ39 บาท39 บาทเท่านั้นรีบจิ้มรีบกดกันไปได้เลยนะคะ ลูกค้านะปกติราคาตลับละ99 บาทเลยนะคะ ลูกค้านะปกปิดคุมมันกันเหงื่อติดทนนานตลอดวันค่ะลูกค้าดูรีวิวก่อนสั่งซื้อได้นะคะ ลูกค้านะดูรีวิวก่อนสั่งซื้อได้นะคะ กดแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วกดสั่งซื้อได้เลยค่ะลูกค้ากดแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วกดสั่งซื้อได้เลยลูกค้า มีพับไปให้นะคะ ลูกค้าในตลับมีพับไปให้ตลับมีกระจกนะคะ ลูกค้านะขนาด 15 กรัมนะคะ ลูกค้าตลับใหญ่ ตลับใหญ่เนื้อ cushion จุกๆเลยนะคะ ลูกค้านะให้เนื้อ cushion ไปจุกๆเลยรีวิวเยอะเลยนะคะ ลูกค้าดูรีวิวก่อนได้ตัวนี้ใช้ดีแล้วก็ตอนนี้ขายดีมากลูกค้าตะกร้าขึ้น top choice เลยนะลูกค้านะใช้ดีรีวิวเพียบเลยนะคะ ลูกค้านะแล้วก็ตรงปกส่งไวลูกค้าตรงปกแล้วส่งไวมากลูกค้ารอของไม่นานนะคะ ลูกค้านะลูกค้าสามารถซื้อคละกันไปกับสินค้าต่างๆในตะกร้าได้นะคะ ลูกค้านะลูกค้าซื้อครบ50 บาท อาจจะได้คูปองส่วนลดค่าจัดส่ง 20 บาทด้วยนะลูกค้าอย่าลืมเก็บคูปองที่ตะกร้าเหลืองกันด้วยนะจ๊ะ ลูกค้าใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะลูกค้านะใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ลูกค้านะปกปิดคุมมันกันเหงื่อติดทนตลอดวันเลยค่ะลูกค้าดูรีวิวก่อนได้นะคะ ลูกค้านะตลับละ39 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะลูกค้าแม่ค้าอยากแนะนำให้ลูกค้าใช้คู่กับพับยักษ์คือมันจะ the best มากลูกค้ามันจะดีมากเลยลูกค้านะเพราะว่าพับยักษ์นะคะ พับยักษ์เขาจะช่วยในเรื่องของ ติดทนนานนะคะ ลูกค้าแล้วก็เบลอรูขุมขนนะแล้วก็ทำให้เนื้อ cushion เนียนกริบไปกับหน้าเลยนะคะ ลูกค้านะพับยักษ์ตะกร้า2อะไร20 บาทลูกค้าซื้อคละกันไปได้เลย สินค้าในตะกร้าทุกชิ้นนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อคละกันไปได้เลยนะลูกค้านะเป็นสินค้าร้านเดียวกันนะคะ ลูกค้านะซื้อครบ150 บาทส่งฟรีนะคะ ลูกค้าอย่าลืมเก็บคูปองที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อกันด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจ cushion กดสั่งได้เลยนะคะ ลูกค้านะรีบกดสั่งกันได้เลยนะคะ ลูกค้าแม่ค้าจัด flash sale นาทีทองให้แค่ 20 นาทีเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะใครกดทันคือทันนะคะ ลูกค้าใครกดทันคือทันนะตลับละ39 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าตลับละ39 บาทเท่านั้นจ้าซื้อกันไปเลยคนละ1ตลับ5ตลับ10ตลับซื้อไปตุนกันได้เลยนะคะ ลูกค้านะเบอร์1ผิว2สีเบอร์2ผิวขาวเหลืองเบอร์3ผิวขาวนะคะ ลูกค้าฟังดีๆนะคะ ลูกค้านะเบอร์1ผิว2สีเบอร์2ผิวขาวเหลืองเบอร์3ผิวขาวนะคะ ลูกค้าเลือกให้ตรงกับสีผิวของลูกค้าได้เลยนะคะ ลูกค้านะ กดสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ กดสั่งเข้ามาได้เลย ปกติราคา 99 บาทเลยนะคะ ลูกค้านะรีบกดให้ทันนะคะ ลูกค้านะใครเห็นราคา 39 บาทอยู่รีบจิ้มรีบกดให้ทันเลยนะคะ ลูกค้านะ ถ้าราคานี้หมดโปรแล้วเขาจะปรับไปเป็นราคา 99 บาทอัตโนมัตินะจ๊ะ กดสั่งกันมาได้เลยลูกค้าสั่งแล้วอย่าเพิ่งไปนะลูกค้านะสั่งแล้วมาพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าก่อนนะคะ ลูกค้าสั่งแล้วอย่าเพิ่งไป กดแชร์คนละหนึ่งแชร์แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ลูกค้านะใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าก่อนนะคะ ลูกค้าใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าก่อนนะคะ ลูกค้านะสั่งกันไปคนละกี่ตลับได้ราคาเท่าไหร่กันบ้างพิมพ์บอกแม่ค้าก่อนได้นะคะ ลูกค้านะใครมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าใครมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้านะปกปิดคุมมันกันเหงื่อติดทนตลอดวันลูกค้าดูรีวิวที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อได้นะคะ